นี่ไงนี่ไง
ก็โตแล้วนะ แหม ลูกหมูเด้งอ่ะ
ตัวแม่
เดี๋ยวพ่อส่งให้
จะไปไลฟ์เป๋ดิอ้อไปไลฟ์ มาแล้วหมูหวานกัญญามาแล้วนะครับ มาแล้วครับแก๊งฮิปโปมารวมกันแล้วนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมไปหาขาหมูดีกว่า
เขายังอยู่ไหมล่ะ ไม่รู้ลองดูเข้าไปแล้ว ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร เนี่ยน่ารักจะตายมันมีทุกช่องเป็นฮิปโปเนี่ย